SunitJo Travel Channel ครับ ทางชัยบุรีมาที่ หลวงพระบางครับ
คิดว่าเห็นด้วย ว่าไม่หลายมือหรอวะ
บ่ตอนเช้านี่นี่ปะตากแดดเนี่ยบ่อัดพวกหยัง3 โล 5 3 โล 5 170,000
เอา150,000ใช่ไหม
บ่
โอ้ยค่อยซื้อเหมือนนะ
ขายโล 60ขายโล 60ไอ้ขาลัง
โอ้เหม็นแล้วนะ
บ่นี่ งามนี่งามอันนี้นี่ปะตากแดดแล้วมันเป็นยัง ยังดียังงาม
150,000มา
บ่ได้175,000ขายโล 60นี่ ขายโล 60 แต่
โอ้ 50แม่
ก็ยังว่า50มันถึก175,000
ดีแล้วซื้อมามามา
งาม
150,000 150,000
150,000บ่ได้
จะเอาเท่าไหร่ 160,000 จะเอา160,000
เยอะไอ้180,000
160,000 160,000
บ่ได้ขึ้น
ฮะ
บ่เรา
อ๋อ
ยังบ่ฮอด
ได้แล้วได้
บ่แม่นเนี่ยอันนี้แต่110,000
โอ้โห
เอาให้175,000คันบ่ได้เราสั่งค่ายแถวมันบ่ได้ขึ้นนี่ ขายโล 60เดี๋ยวนี้ลูก
160,000ได้ละ160,000
บ่ได้เอา170,000ซะลูก
เราเต็กนี่เอง
ยังนี่เก้งบ่ เก้ง
หมูป่า
โอ้หมูป่า นี่ หนู
ตัวหอก
หอกกระรอก
ตัวหอกตัวกันในตัวหอก
แบบนี้เนาะ
อืม
แบบเดียวกัน
บ่แม่นตัวนี้
แม่น
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ ครับ มีนกด้วย มีกระรอกมีนก
อันเป็นสั้นเงียบแม่นี่อู้
เงินจริงก็เอาดิ
เงินจริงก็เอา
เงินจริงก็ รายเย็นก็ได้แล้ว
110,000จีน120,000
เงินจริงก็ลอยเย็น
เออลอยเย็น
ลอยเย็นเส้นโซ่เส้นสั่น
120,000บ่ได้ห่วยปั๊มน้ำมันนั่นนะ
อันนี้อะไรเก้งเหรอ เก้งบ่ ตัวยัง
อันนี้ก็กินจานนี่
สิ้นหมูปลาปลาบ่แม่นเก่งไม่เก่ง
ไหน
เก่งเอาวะ
ไหนเก้งเบิ่งนี่
นี่เขาเอาเลย
อ๋อนี่เก้ง อ๋อนี่เนื้อเก้ง
啊，还没点嘛。
เนื้อเก้ง
อันนี้เป็น
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
打死人
他要做一下
โอน
ตัวอ้นตัวอ้น
โอน
这个就不习惯，看着不好
โอ้ยตัวอ้น
ป่วยนี่ ป่วย นี่เอา
别冰的。
เด็ก
哎，别别别别别别！
อันนี้ค่ะ
ไว้ไกล
哎，
这是。
แม่อันนี้ตีนี่อันนี้
มาแล้วก็ยิง
玩都不管。
เก่ง
อันนี้แม่ตี
<laughs>
ปอนี่โอลากันนี่เบ้โอ้ยง่วงเลยก็ดีเนาะ อันหมดสมบัติ สบาย
โอเค สุดยอดครับระหว่างทาง หลวงน้ำทาไปที่ หลวงพระบางครับ กับการนั่งรถข้ามประเทศครับสุดยอดยังไม่ถึงเลยป่านนี้
啊，就不想去维护了。